ก็ในร้านนะครับเนี่ยนะครับ ปกตินะครับจะเห็นผมนะครับขายแต่พวกอวนนะครับ อวนหาปลานะครับ พวกอวนเข็นอวนสำเร็จนะครับนะนะครับ ก็มีแขวนอยู่นะครับนะ ไปนะครับก็เข้าไปซื้อได้เลยนะครับกำเงินไป สามพัน นะครับนี่นะครับ มีไอติมนะครับ แล้วก็นะครับ พวกขนมขบเคี้ยวนะครับนะ น้ำมันนะครับนี่น้ำมันก็มีนะครับ หอมกระเทียมนะครับ นี่ร้านริมหาดสำเร็จนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับ พวกแป้งนะครับ พวกเครื่องสำอางนะครับต่างๆนะครับนะ สินค้าพื้นฐานนะครับ สินค้าแบตเตอรี่นะครับ ในตู้โค้กก็จะมีพวกโค้กนะครับ นี่อันนี้ตู้ใหม่นะครับเพิ่งลงนะครับ แล้วก็นี่นะครับ นี่แฟบนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ นี่เครื่องดื่มนะครับ <laughs> นี่นะครับนี่นะครับ สุดฮิตเลยนะครับนี่สินค้ายอดนิยมนะครับนะ คนมาซื้อกันเยอะนะครับ ซื้อเครื่องดื่มนะครับ พวกน้ำเก๊กฮวยนะครับนะ พวกนั่นแหละครับนะไปนั่งกินกันนะครับนี่